ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมโบซ่านะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องผมจะมาเล่น map parkour ที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับ มาเล่นกันเลย map ที่เราสร้างกันเองมาที่ไม่มาเล่น อันนี้มันบอกว่ายินดีต้อนรับครับ use map master หมายถึงใช้ map master นะครับในการเล่น ที่ไม่ขึ้นมาเร็ว โอ้ ฮึบฮึบเอาเดี๋ยวตกโอ้ จะไปเริ่มใหม่เลย เอาเกาะทองมาจากไหนที่ไม่ถอดออก
โอเค
อย่าโกงดิ อึ๊บ ขึ้นไม่ได้สักที ฮึบ ขึ้นได้แล้ว
ฮึบ
ผมว่าผมทุบตรงนี้ออกดีกว่า ฮึบโดดมา อึบอีกอ่ะ
จะ
เดี๋ยว ผู้เล่นเดี๋ยว ขอกลับขึ้นไปที่เดิมแป๊บ งง โอเคปิดบิน โทษทีนะครับที่ทำแบบนี้ อาจจะไม่ค่อยสนุกหรอกสำหรับทุกๆคนนะครับ ผมก็ไม่รู้วิธีลงแบบเนี้ยอยากให้คนอื่นมาเล่นด้วยเหมือนกัน ไม่รู้จะทำยากไปหรือเปล่า ฮึบ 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 เป็นไง เดี๋ยวนะ
จะ
ฮึบ โอ้ไม่ เปิดบินแป๊บ ดึงลอยโอเคผมขึ้นมาได้ เอาทีมี่มาดิเอาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย มา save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  ปิดบินเกม เดี๋ยวกลางคืน มาขึ้นมาวันนี้ ฮึบ ฮึบโอ้ไม่ติดไฟไม่ ติดไฟเดี๋ยวสไปเดอร์แมน อ้าวติดไฟอีก เดี๋ยว ตายยัง
ยัง
ไฟต่อเรื่อยๆดิมี่
อุ้ย โอ้เดี๋ยว
เหลือเลือกครึ่งหนึ่งฮึบฮึบ
มาบอกโดด ปึ๋ง
ก็ใช่ไง
จะ
บอกว่าโดด
ต้องขึ้นใหม่
ฮึบ
ชีวิตตายแล้ว
โอ้ตก อย่าเอาทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ตึง อุ้ยอะไรไม่ตาย
ไปเกิดใหม่ครับ เกิดตรงไหน
ตรงที่เรา save ไปจะ
โอ้ยทีมี่ติดไฟ
<laughs>
อ๋อทีมี่อ่ะเดินลัดมาดี
ได้
เล่นนั้นมันไปพักคอหน่อย
จะฆ่ามันจะฆ่าตัว
อย่าเดินลัดมา ดึงเอามันโดดลงมาตกตายเลย
เราต้องเล่นจากตรงนี้เหรอพี่วัด
ใช่เริ่มใหม่ นี่มาได้
อุ้ย
อะจืบ
อะจืบอะจืบ
ฮาบะดืบโดดโดด
อะจืบฮึบ
โดด ลัดเลย
อะจืบรัดเลย
นี่ขึ้นมาขึ้นมา
จืบก็รัดเลย อ่ะ
อึ๊บไม่
ฮึบ
โดดไปตรงสลามนะที่นี่
ยังไม่รู้อยู่ ปึ๋ง
เด้งมันจะเด้ง มาใหม่ไปใหม่
ไปตรงไหน
ขึ้นมาบันไดตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่มันเขียนว่าโดด
ตรงนี้เหรอ
ใช่เอ้ยลอยเดียวโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงไหนต้องลองใหม่ อ้าว
เราจะอ้าว
คือตรงเนี้ยคือตรงเนี้ย
เอาหมวกไหมที่ไม่ให้
อะไรนะ
เอาหมวกไหม
ไม่ต้องหมวก โอ้ยมันยากจังเลย มันยากจังเลย
พี่เป็นคนสร้าง
ก็ใช่ไง พี่ว่าสร้างยากๆสุดท้ายน่าจะยากเกินไปสำหรับพวก ไม่น่าเดินเลย
เอา เดี๋ยว
ทีนี้มานี่จะลัดไปไหนอีก บ้าหรือเปล่า ตัว skin เป็นโมกุลแต่ชื่อเป็นกิน อ้าว
ตัวเป็นโมกุลแต่ ชื่อเป็นเจนจิ
ใช่ จะเอาที่มีจะตกลงทำไม
ไม่ก็มันเด้งมากเกินไป
ยิ่งมากเกินไปก็อยู่นิ่งๆ ไปให้ได้ ดิ้งเดี๋ยว
โดด
โอ้ไม่โอ้
ตึงอ้ว
ผมจะรัดแล้วกัน
แต่ผมตาย
ตรงนี้ผมจะรัดก็แล้วกันนะครับมันยากเกินไปครับ
พี่ยอนนอน save
ไม่ต้อง
เรา save แล้วเหรอ
เอาอะไร มานี่มานี่มานี่ที่ไม่มานี่ที่ไม่มานี่
ไปเลยเหรอ
ไปรอบอสตรง save นะ
ไป
ที่ไม่ต้องมันหรอกว่าจะมันอยู่คนเดียวนี่อย่า
ขอตายก่อน
speed ไป ห้ามตกห้ามตกห้ามตกปึ๊บ เดี๋ยว
ตกแล้วเหรอ
แป๊บหนึ่ง ล่วง
อ่ะ
ท่านผู้ชมก็อย่าทำเหมือนผมนะครับ ผมว่ามันโกงไปนะครับ ผมก็รู้ว่ามันโกงผมผิดอยากให้ท่านผู้ชมรู้ตรงนี้ผมรู้ผมไม่ตายแน่นอน จะไม่ save มาที่ไม่มา save ดิ save กับบอสเดี๋ยว วิ่งมา
จะตาย
เร็ว วิ่งมา save
ไม่เอาตื้อตึนนะไม่เอาฉันจะตาย
อย่าตายนะเร็วเออ
เออ
เดี๋ยวปิ่นมอนก่อน งั้นบอสจะไปก่อนที่มีก็แล้วกัน
ติดไฟอีกแล้ว
โอ้ย ปฏิโทเทนา
อปาทะเยอปาจิโน
เดี๋ยวผมลืมทำอะไรขึ้นนี่นา โอ้ลืมไปเลย ผมนี่ทำแบบไม่ละเอียดเลยท่านผู้ชม โอ้ย
พี่ว่านอน มาถึงแล้ว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องมานี่มานี่มาเมส หมายถึงเขาวงกตนะครับ
เมส
โดดมาตรงนี้เลย อันนี้บอกหาทางออกฮ่าฮ่าฮ่า มานี่
ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เอา ลงไปในรู
ดู แล้วมันมีน้ำไหม
ไม่มี
อ้าว
หาทางออกให้ได้
จะมีบล็อกสลัด ต้องออก
จำทางออกไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ เจอทางออกยังเนี่ย อ๋อรู้แล้วอยู่ไหน
เจอ มันบอสตาย
นี่พี่ว่าเจอทางออกแล้ว ขึ้นมาเร็วที่นี่
อ้าวนี่ไม่เจอ
โดดลงน้ำปึ๊บนี่โดดลงน้ำโดดลงน้ำด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อกดบิน
นี่ไงเจอแล้ว
ฮุบหนีให้ได้ลุบ โอ้เกือบตาย ที่มีวิ่งมานี่มานี่มานี่
มันจะยากมากใช่ไหม
โดดมา ไอ้นี่มันจะธนู ลูกจะหมดหรือยังเนี่ย
ธนูมันจะยิงใส่เราเหรอ
ลูกเหลือ5ลูก4 3 2ไม่ลูกหมดแล้วที่มีรีบมาเดี๋ยวที่มีอย่าเพิ่งผ่าน เราใส่ลูกกระสุนเข้าไปก่อน ผ่านมาให้ได้ดีลูกกระสุน เอาวิ่งผ่านมา อู้ที่มี่นะ
เอาแล้วลูกกระสุน
ทำให้ลูกกระสุนมันหมดนะ มามันบอกให้อ่านดูอ่านป้าย ยิงตัวกระดูกแล้วไปเรื่อยๆยิง ตัวกระดูกมันจะยิงคนเดียวเอง เอาเดี๋ยว ผมว่าตัวกระดูกผมบักหายโอ้ไม่ผมปรับแบบ โอ้ไม่จริง โอ้ ผมทำแบบไม่ละเอียดเองต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอโทษด้วยมากินยากันไฟมาเอากับวัดปึ๊บมาว่ายไป ต้องว่ายไปให้ถึงว่ายไปว่ายไป ว่ายไป ว่ายไปให้ได้ที่ยาหมดฤทธิ์ก่อนละตายรู้ไหมกระโดดไปเรื่อยกระโดดไปกระโดดไป yes
อย่า เราด้วย
อันนี้มันเขียนว่าถ้ายากันไฟยังไม่หมดให้ไปต่อเรื่อยๆถ้ายายังไม่หมดโอเคเหลืออีก1
อุ้ย
นาทีที่ไม่ต้องเอาอีกยายังไม่หมดนะ
อย่าไม่ต้องกระโดด
ถ้ายา ถ้ามันเหลือน้อยก็เอาอีก กี่นาทีเนี่ยกี่นาทีกี่นาทีไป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  แล้วเย่ผ่านมาแล้ว ที่แม่เร็ว
อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด
ยังไม่หมดเร็วมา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 
อย่า
มานี่
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องมากลับไป
นี่
พอแล้วพอนะมาอ่านป้ายดู
ทำอะไร
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
สปีด
ทางวิ่ง กินยาสปีด ห้ามตก ห้ามตกที่วิ่งไม่งั้นได้วิ่งใหม่
เอาหนึ่ง
กินยาสปีดแปรหนึ่ง มาโยนใส่บอสด้วยโยนใส่
ได้ยัง
ไปถ้าตกไอ้ที่วิ่งเริ่มใหม่นะ อู้ได้เริ่มใหม่อ่ะ ตกไหมตกไหม
ไม่ตก
ตกไหม
ไม่ตก เฮ้ยมีของ
เดี๋ยวอ่านป้ายก่อน
เดี๋ยวอ่าน
มันเขียนว่า
และทุกตัวฆ่าซอมบี้
ฆ่าซอมบี้ทุกตัว
มาธนูใครเอา
บอสเอาเป็นสายธนู เฮ้ยเดี๋ยวที่ไม่เอาธนูไปหนึ่ง
ได้
เอาเกาะคนเดียวน่ะ เอามาดิเอามาเลย
ที่ไม่ใส่เหรอ
เอาเกาะมา
มีกล่อง
ที่เหลือของนิมี่
อ๋อ
มันทนอยู่หรอก
ตามไอวีหมดเลยเหรอ
มา เซฟกันก่อน
ดาบก็ protection IV
เดี๋ยว ผมทำให้เกมเปลี่ยนแล้วครับ มันเป็นสิ่งที่แย่มากเลยครับไม่ได้ฆ่าซอมบี้แล้วครับผมเพิ่งปรับครับ
มันโลคะมอนเตอร์
เฮ้ย จบขอบคุณรางวัล สร้างโดยบอสซ่าเกมมิ่งทีวี Thanks for play ขอบคุณที่เล่นสร้างโดยบอสซ่าเกมมิ่งทีวีบาย
ดาบ ให้ดาบ
ดาบนี่คือดาบที่โหดที่สุด ปึ๊บผมนี่สร้างเอง
ดูในดาบอะไร
ดูปื๊บเลื่อนรถเท่าไหร่เลื่อนรถไปเท่าไหร่
ว้าว มันเยอะ
นี่ไฟกันไหมไฟกันไหม
ไม่
ไม่ไฟแล้วเอาจะไฟเหรอ
ไป
บอสยิงธนูเก่งนะเฮ้ย นี่ นี่ นี่
ดี
นี่
ดี
นี่ มา ต่อจากคลิปนี้ก็เป็นการสู้กันก็แล้วกันสู้กันหลังจากไม่ได้สู้ monster ก็สู้กัน
เอือ
เป็นไง โอ้โหที่ไม่เกิดไกลเลย เดี๋ยว
ก็ไม่เป็นไรที่มันก็จะได้เกาะ ตึบ ตึบแล้วก็รองเท้า
พอแล้ว จบกันไปเพียงแค่นี้นะครับ
เอาดาบมา
จบกันไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ
เล่นกันต่อ
บ๊ายบาย
เล่นต่อฆ่ากัน
บ๊ายบาย อ้าวนี่จะเล่นต่อเหรอบาย
กดออกแล้ว